พ่อจำได้ปะล่ะ
ไม่เคยเห็นหน้า
ถ้าเห็นหน้าก็ต้องก็ต้องถือร่มเดินมาส่งที่รถหนูแหละ
เหรอวันนี้ไม่เห็นมาเดินส่งหนูที่รถเลยอะ
ไม่ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เอา ก็หนูไม่บอก และแทนคุณได้เรียนห้องเดียวกับหนูเปล่า
เรียนไม่แน่ ไม่
เรียนห้องไหนอะ
เรียนปสามเรียนห้องปสามที่จริงขึ้นปหนึ่งแล้วก็ต้องเรียนห้องปหนึ่งแต่ว่ามันเหลือเก้าอี้อยู่สามตัวแล้วก็
เหรอ
ย้ายไปห้องปสามเลย
อ๋อ มาเรียนห้องเดียวกับหนูหนูคนละปอกับหนูไง
ก็เลย ฮะ
แทนคุณน่ะ
ใช่หนูอนุบาลสองพี่คุณ พี่คุณปหนึ่ง
อืมพี่คุณอยู่ปหนึ่ง
พี่จะตาม ใช่
แล้วหนูอนุบาลไหนอะ ใช่หรือ
สองใช่
เหรอ
แต่ใส่เสื้อสีเขียวก็เป็นอนุบาลสอง
อ๋อ
น้องๆก็ใส่เสื้อสีเขียวเหมือนหนูนี่แหละ
เหรอ
อนุบาลหนึ่งใส่เสื้อสีเขียวเหมือน
อ่าฮะ
ก็มีอนุบาลหนึ่งวันนี้ ขาด คนหนึ่งโฟก
ฝนตก
คุณก็ชอบเก็บตกจริงๆตกทุกวัน ไม่เคย
พายุเข้าอ่ะก็ตกทุกวันตกทั้งวันแล้วเนี่ยเข้าสามวันนู่นนะ เออ